ขายอะไรจ๊ะ
ขายรองเท้ากับสติกเกอร์ค่ะ
อันละ
สิบบาทค่ะ
<laughs> ถูกจังเลยสิบบาทหรือยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบหรอ
ใช่ค่ะ
มีเยอะไหม
เยอะค่ะ
หรอไหน นับซิมีเท่าไหร่นับซิ
นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> สิบแล้วสติกเกอร์มีเท่าไหร่
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดค่ะ
สติกเกอร์มีเจ็ดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากซื้อจะทำยังไงเอ่ย
ต้องมีคนซื้อค่ะ
ต้องมีคนซื้อเนาะ เอาตังค์ไปทำอะไรคะ
เอามาให้แม่ค่ะ
เอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เอาไว้ค่าซื้อไอติมเหรอ หนูเอาไว้ซื้อไอติมเหรอคะ โอ้อันละเท่าไหร่นะ
สิบบาทค่ะ
เอ้าไหนว่ายี่สิบลดแล้วเหรอ
ใช่
ลดเหลือละสิบแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ย เหมาได้ไหมคะ
นะคะ
แม่ลูกค้าจะเอาสองอันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่านับให้เลยค่ะ เอาสองค่ะ ใช่ค่ะ
มีสองนะจ๊ะ
อุ๊ย อ๋อสองคือแบบนั้นเหรอ กี่บาทคะ
สองบาทค่ะ
อุ๊ยลดเหลือสองบาทแล้ว หรือยี่สิบบาท <laughs> สรุปกี่บาทคะ กี่บาทกันแน่ ห้าบาท กี่บาท <laughs> บ๊ายบาย สองบาท